วิเชียรบุรีพี่น้องย่างสาวพี่น้องนักแสวงบุญทุกท่านที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกับคณะเจ้าภาพครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นงานอุปสมบทครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลนะครับโดยวันนี้นะครับอุปสมบทนาย
ค่ะ
ภูบดินทร์นะครับฉลองชัยประศักดิกุลนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลนะครับซึ่งคณะเจ้าภาพของเฮานำโดยคุณตาสะอาดคุณยายแดงเปลี่ยนแก้วครับคุณย่าเมตตาตศักดิ์ท่านนายกณรงค์ฉลองชัยประศักดิกุลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยางสาวพร้อมทั้งกำนันสายฝนเปลี่ยนแก้วพร้อมทั้งญาติพี่น้องทุกท่านเมื่อนี้ให้โอกาสและก็เมตตากับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยและกับนี่ศิลปินแอนอรดีแล้วก็น้องบิวจิตนะครับน้องบิวโลกจิต
บิฮะ บิวจิตสัมผัส เอาบอก มาไปล่ะ
น้องบิวจิตชริยาเมื่อนี้มามอบความสุขเติมเต็มความสมบูรณ์แบบนาฮา
จิจริยา จ้า
นาเวทีครับของหมอลำใจกันลอยเพื่อสมโภชในงานอันยิ่งใหญ่ของคณะเจ้าภาพมาประดับเกียรติในงานสำคัญของท่านเมื่อนี้ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่บ้านเมืองผู้หลักผู้ใหญ่พ่อบ้านประธานเมืองทุกท่านตลอดพ่อเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกหน่วยทุกนายครับลืมบ่ได้คือพี่น้องมิตรหมอแค้นแฟนหมอลำแฟนประจำแฟนพันธุ์แท
ค่ะ
้ แฟน FC ใจกันลอยบอยศิริชัยแล้วก็แอนอรดีทุกท่านติดมาให้กำลังใจครับด้วยความคิดฮอดความเคารพศรัทธาพี่น้องทุกท่านนี่คือความจริงใจจากผมบอยศิริชัยพร้อมชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยครับ
หมอลำใจเกินร้อยมาแสดงทางวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์หลายเถื่อแต่ว่าแอนเองก็เคยได้มีโอกาส
อันนี้น่าจะเป็น
มานำจากเถื่อ
เวทีแรก
ครั้งแรก
ครับเวทีแรกที่ได้มาวิเชียรบุรีที่มีแอนอรดี
ครั้งแรก แมนค่ะมื้อนี้มีแขกรับเชิญพิเศษก็คือน้องสาวบิวจิตรริยา มามวนมาซื้อน้ำกันได้คำคืนนี้เสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าภาพด้วยค่ะ
ศรัทธาบ่หลายบุญบ่หลายสายบ่ยาวหรือศรัทธาบ่มากพ่อบ่สามารถจัดงานได้ยิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้
เนาะ สุดยอดอีหลี
ครับถือในส่วนของเวทีคอนเสิร์ตถือว่าเป็นคอนเสิร์ตพิเศษด้วยนะฮะ
ค่ะ
พอโดนเทือสิมีโอกาสแบบนี้200คิวงานการแสดงหมอลำใจกันลอยโค้งสุดท้ายปลายฤดูกาลสิปิดวงปิดเทอมแล้วครับผลงานการแสดงพี่น้องได้เห็นหน้าเวทีมื้อนี้จะต้อง ปิดตำนานหรือเกินมาปิดฤดูกาลไปในวันที่
ใกล้แล้ว
26 มิถุนายนนี้นะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมฟอร์มผลงานใหม่สั่งสรรค์สู่ปีที่เก่าขอบพระคุณแห้งสนับสนุนจากพี่จากน้องครับศิลปินหลายครับพระเอกนางเอกของเราสลับสับเปลี่ยนขึ้นมาเรียงคิวกันมาหลับใส่พี่น้องเดี๋ยวช่วงนี้มวลกับแอนอรดีและกับบอยศิริชัย100ผลงานเพลงครับ
โอ้ ค่ะ คือหลายแท้สิว่าสอดแจ้งไปลอยเพลงน่ะ
เอาเจ้าภาพใจดีปะนี่ล่ำหอดเทียงหุ่นก็ได้ตัว
ป้าเจ้าคือมักย่องแท้
บ่มักย่องยังไงเจ้าภาพกับมักย่องคือกัน
พี่ โดนเทื่อได้มายามพี่น้องแล้ววันนี้บรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยนะคะแขกผู้มีเกียรติและกับแฟนคลับแฟนเพลงใหม่กำลังแรงใจ
ครับ
นะคะ
ขาหมูยังบ่เนาะ
<laughs> หัวจะมาหอดเด้ อัน
กันแนวกินหมดแล้วก็ย่ายโตออกซะผู้เจ้าสิบ่ลุกขึ้นมาฟ้อนนี่น่ะนะ มานั่งแซ่ครับนั่งแซ่แน่แท้ลุกขึ้นมาเด้อฮอดหมอลำสิยาวแล้ว
โอ้ ขั้นเป็นแบบนี้นี่ลอยเพ่งข่อยไว้อยู่
ครับเอามวลกับแอนอรดีแล้วก็บอยศิริชัยครับเดี๋ยวอีกสักครู่พบกับน้องบิวนะครับ
ค่ะ
และจำได้ไหม บอยศิริชัยคนนี้เคยได้มีผลงานดังสถาน แต่ปีก่อน แฟนที่เคยอ่อนสอนกับผลงานแต่เขา ที่เคยว่าโอ้ว่ามวนหู หายไปใส่กังบอกกระถาดกูอุปธรรม บัดนี้เอาเสียงลำมากอมแฟนแล้วเด้อทาน เสียงหน้าเวทีดังๆเลยจ้า วอนนอกมีรักเดียวใจเดียวดำรงคงมัน หัวใจเหลียวต่อกันร้อยวันร้อยเดือนก่อนซื้อ จับลาจะจับสองมือเอาวอนคนซื้อหัวใจห่างแบ่งปัน วอนน้องให้รักจริงอย่ากลัวไม่นินทานั้น หัวใจไม่ขอ ยืนยันหมายมันรักนางเต็มเปี่ยมรักแท้ ใจรักคนเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมว่าหลอกลวงใคร หัวใจอายเขาบอกถวายคนตู่สู่เสียงบ่สงสารแต่ตามในเก่งใจละทางคนยังจะบนกินเยังลงต้องใจหักนั่งใจหมู่วันเรื่องนั้นว่านต้องมีหัวใจเลยนี่บอนน้องต้องเดียว กลัวน้องไม่รักเดียวกลัวเดียวกลัวคนลืมงาม กลัวหลอกให้พี่อายกลัวลายกลัวอ่านเป็นส้ม ถ้าน้องไม่รักเป็นลมที่กลัวรักลมแพ้ นอนคราง ลงข้ามตามคนในบุญลงข้ามตามคนในบุญลงคุณคนจริงบ่เสื่อมอยากให้บอกน้อสมดอกฟ้าไปนาอาตังได้ดีอย่างจะบินไปหาคนอื่นอยากจะบินไปหาคนอื่น ขอบอนควันยืน เดียว น้องเอง
เพื่อนลำฟ้าผู้เบาได้มาเจอ น้องยังละเมอไม่มีเงาไอ ล่องลอยแล้วหัวใจน้องเข้าประเด็นสายน้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเองใจน้องร้อนสูง เมืองดำดำไอ้คำทำดวงแลไอ้นั้นได้แค่สาวไม่มายืนควงอกหักแล้วหัวใจอกหักดวงน้ำหลังสาวนาลวงไอ้ไม่ห่วงสาวขึ้นลำปาวเลยไม่ห่วงสาวเพื่อนลำปาว มากับใครนะ แน่ พี่จ๋าสารภาพพี่ต้องเลยไม่ใช่แค่มาไอ้สงการบางหัวบางความไม่เบาเลยสอบมาเจอว่าเธอเลยอยู่คนเดียวสายแต่เลียวหัวใจบอกมาหาน้องรักคนรักของแนวไหนรักคนรักของแนวไหนหรือทั้งใจไอ้บ่เฉลยมึงเหนือเหลือบ้ามึงเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสนแนวหักเดียวนั้นบอกคืออายนั่นจะสายเชื่อน้องประคุณจากเช้าจนบ่ายเสียสูงหรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญ ของเฮาบ่มี โอ้ยได้เช้าเสียทีบางอีบางหัวมาฟังความไม่เบาเลยโซบสนหักดอกต้นความเก่าพังมาก็ยังโทรหาบอกเคยฟังเป็นถ้าเดียวเส้นบันไดจนเก่าเท่ากับเล่นมาเสาอายุของมันมาใจอ่อนลาคนพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคนพี่ไปใส่น้ำตาน้ำไปลิ้นอยู่น้ำเปล่าอา อยู่น้ำเปล่าอา ไหนเนี่ยคนละครั้งของเรียกอะไรเนื้อคือใจอายก่อนเฉลยทั้งเหนือเรือบ้างเมืองเลยน้องก็ไม่เคยใส่ตาใส่เนื้อ พักเดียวนั้นบอกคืออายแต่จะสายเมื่อเราเคยคุณจากช้าจนฟ้าสี่ศูนย์หรือว่าคุณของมาบอกเมียหรือว่าคุณของมาบอกเสียแห่งที่บางทีบางคนเสียที่บางทีบางหัวมาปักหัวไม่เบาเลยสาวสนหักจนตัวความเก่าพลังงานยังโทรหาบอกเคยบางเป็นเธอจะสิ้นมาใจจนเก่าทุกแรงภาษาไว้ทุกของมันตาใจออนลาคุณพี่ไปใส่ใจออนลาคุณพี่ไปใส่น้ำกำลังเล่นอยู่ลำเปล่าอาย อยู่น้ำเปล่าอายพี่